Fasai skyblue channel นะคะ เราจะมาล่องเรือที่เอเชียติกนะคะ มากับอาจารย์อาจารย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อาจารย์คริสอาจารย์พระพิฆเนศ
ค่ะ
ที่ได้ ทำการเชิญพระพรหมเอราวัณในการที่ทำพระพรหมครั้งที่แล้วแล้ว
อ๋อค่ะ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสที่ได้มา ร่วม
ในการที่เราจะมา
ใน
ล่องเรือ
Fancy Moment กับแนนซี่ต้องขอบคุณกับคุณแนนซี่ที่ได้มาร่วมเรือลงเรือด้วยกันที่เอเชียทิก
ค่ะ ค่ะ ด็อกเตอร์คะแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันอยู่เมืองไทย 23 ปีนะคะ
ค่ะ
ก็ปกติ ทำทางด้านการศึกษาวัฒนธรรมค่ะ
อ๋อค่ะ
วันนี้มีคุณเดียมาเชิญนะคะ
ก็ดีใจเนาะ
มากับ เพื่อนค่ะ
เรา
วันตรุษจีน
วันนี้เขาสวยมากอ่ะคุณน้ำหวานเชิญนิดนึง1 นาที อ่า นะคะ ก็มีคุณเดียคุณน้ำหวานพี่วีเชิญค่ะ อ้อยไปไหนอ่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญมาค่ะ
เชิญคุณพี่วีนะเชิญ
ค่ะเพราะเดี๋ยวบนเรือจะมืดค่ะ วันนี้เรามีหลายคนนะคะ ก็มีพี่อ้อย พี่อ้อยหายไปเลยนะ มีน้องน้ำหวาน นะคะ
เข้ากล้องเลย
อ่ะน้ำหวานแนะนำตัวนิดนึง
น้องน้ำหวานค่ะ
ค่ะ
บริษัทออสซี่ออยค่ะ
ค่ะ
เป็นน้องใหม่ก็ขอเชิญพี่พวกพี่ๆค่ะขึ้นเรือแล้วก็ไปชมว่าธุรกิจเราคืออะไรเนาะแล้วก็
อ๋อ
เผื่อสนใจก็เป็นเกี่ยวกับกลุ่มพลังงานค่ะ
ใช่
ธุรกิจกลุ่มพลังงาน
จ้ะอ้าวพี่เดียกำลังแจกตั๋วพี่เดียค่ะ พี่เดียเข้ากล้องหน่อยวันนี้พี่เดียเขาสวย
เศรษฐีเดีย
เขาสีชมพู แล้วเจ๊อ้อยแกไปไหนพี่เดียแนะนำหน่อยค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
จะมาลงเรือ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าธุรกิจบนเรือเนี่ยน่าสนใจอย่างไรคอยติดตามนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้เหมือนมา meeting กันเนาะเขาเรียกสายบุญมาเจอกันนะพี่วีสวัสดี เชิญเข้ามาค่ะคนนี้
เชิญนะ
คนนี้เศรษฐีภูเก็ตเจ้าของโรงแรมเศรษฐีหมื่นล้าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ให้เกียรติออสซี่ออย
นี่แล้วเจ๊อ้อยจะไปไหนอ่ะ อ๋อเจ้าแม่เจ้าแม่นะคะ ก็อยากจะขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ เพราะวันนี้เนื่องในวาระที่เราตรุษจีนเนาะฟังซี่ฟาฉายนะ แล้วก็ พรุ่งนี้ก็วาเลนไทน์นะคะ แล้วก็ จริงๆจะบอกวันเกิดก็อาย ก็ดีใจอ่ะเพื่อนๆน้องๆช่วยเลี้ยงให้ค่ะ
Birthday advance ด้วยนะครับ
แต่เดี๋ยวเราจะไปเจอกันบนเรือนะคะฟังซี่ฟ้าฉาย Happy Chinese New Year เฮ้
ชัดมากเลย